สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร by คุณนกค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านก็กำลังอยู่กับเซลล์พี่นกกับเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ ที่กำลังให้ดูกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเปิดตัวมาสักพักละนะคะ เอ่อ แต่ว่าเราเพิ่งจะได้รีวิวกันเนาะ เนื่องจากว่ารถเพิ่งมาถึงโชว์รูม ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูรถ อ่า ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็แตกต่างจากโฉมเดิมตรงไหนบ้างนะคะ ก็ขอออกตัวก่อนเลยว่าต้องขอโทษนะคะ ทุกท่านที่ อ่า ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้แบบออกมารีวิวเอง ไม่ได้ออกมารีวิวหน้า YouTube เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เวลาที่แบบต้องพูดยาวๆนะคะ แล้วต้องใส่แมสเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายใจไม่ทันนะคะ ก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ลงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ขึ้นชื่อตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วนะคะว่าเป็นรถที่ถอดแบบมาจากรถเทคโนโลยีสนามแข่ง MotoGP นะคะ ที่มาพร้อมกับขุมพลัง พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ที่สำคัญนะคะ ลูกสูบของเขาเนี่ยเคลือบสารโมลิบดีนัม พร้อมกับเกียร์ หก สปีด บอกเลยว่ารีดความแรงได้อย่างเร้าใจในทุกช่วงของการขับขี่เลยค่ะ แต่มีอะไรเด่นอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นจุดๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้ายังเป็นแบบ แอล อี ดี ทรงกลมนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพเป็นแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลนะคะ คงคอนเซปต์ของแบบ โช้คอัพขนาดใหญ่นะคะ รองรับแรงกระแทกได้ดี ในส่วนของระบบเบรกห้ามล้อหน้านะคะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์สีแดงนะคะ สี่ pot แบบ radial mount พร้อมกับจานเบรกแบบลอยตัวขนาดใหญ่ ขนาดถึง สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ เทคโนโลยีเดียวกับรถในสนามแข่ง MotoGP นะคะ ทำให้เราหยุดได้อย่างมั่นใจที่สำคัญในรุ่นที่เป็น เอ บี เอส นะคะ จะมี G Sensor ให้ด้วย ป้องกันในเรื่องของอาอาการท้ายปัดท้ายยกนั่นเองค่ะ ชุดประกับแฮนด์แล้วก็เรือนไมล์นะคะ ยังเป็นเหมือนของ ซี บี ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเดิมนะคะ ก็คือเป็นแบบ Full แอล ซี ดี นั่นเอง ถ้าเป็นในรุ่น Standard นะคะ บอกเลยว่าความแตกต่างของตัวโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด กับตัวโฉมเดิมเนี่ย ต่างกันน้อยมากนะคะ อย่างตัวที่โชว์อยู่นี้สิ่งที่ต่างกันก็คือจะมีแค่ในเรื่องของสติกเกอร์นะคะ ที่ติดตรงเฟรมตัวถัง แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวท่อไอเสียนะคะ ซึ่งใช้สีนะคะ จะเป็นสีแบบออกโครเมียม ก่อนหน้านี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ จุดเด่นตัวต่อมาของตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ก็เป็นในเรื่องของสวิงอาร์มหลังนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กมวลเบา ซึ่งให้ความแข็งแกร่งน้ำหนักเบา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดีด้วย นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้รถเนี่ยน้ำหนักเบาแล้วก็ทรงตัวได้ดีเนี่ยของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังเป็นในเรื่องของการรวมจุดศูนย์ถ่วงแบบ Inner Pivot Type Diamond Frame นะคะ นั่นก็คือการวางจุดศูนย์ถ่วงของน้ำหนักให้อยู่ใกล้กับผู้ขับขี่มากที่สุด ทำให้ควบคุมรถได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะสรีระแบบไหนนะคะ ก็ได้ฟีลลิ่งในการขับขี่ที่แบบมันเร้าใจได้ไม่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ยางหลังมีขนาดใหญ่ หน้ายางกว้างมากนะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรด้วยกัน ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะคะ แล้วก็เกาะถนนได้ดีเยี่ยม แม้ในย่านความเร็วที่สูง โช้คอัพหลังเป็นแบบโมโนโช้ค พร้อมกับขดลวดสีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นของตัวรถได้อีกระดับด้วย คันนี้เนี่ยมีกี่สีนะคะ บอกเลยว่า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ย ในรุ่น Standard มีให้เลือกด้วยกันสองสีนะคะ คือสีแดงดำ และก็สีดำนะคะ ส่วนในรุ่น เอ บี เอส จะมีเพียงสีเดียวเท่านั้นก็คือสีดำแดงนะคะ รุ่น เอ บี เอส เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวเฟรมนะคะ ซึ่งเป็นเฟรมแบบสีแดงนะคะ กระบอกโช้คอัพสีดำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก เซลล์พี่นกสัญญาว่าถ้ามีรถจริงมาแล้วนะคะ จะรีวิวให้ได้ชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์พี่นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ